สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฐานเทคโนโลยีครั้งที่ 47 เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฐานเทคโนโลยีครั้งที่ 47 หรือ STT 47 ประจำปี 2564 หัวข้อวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ต่อความท้าทายและแนวทางแก้ไขผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนร่วมกับสมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และภาคีเครือข่ายเป็นเจ้าภาพจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 5-7 ตุลาคม 2564 เพื่อแสดงผลงานวิจัยและระดมสมองกับกลุ่มนักวิจัยทั่วโลกให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยไทยได้รับฟังผลงานวิจัยและเปลี่ยนความรู้ให้กว้างขวางขึ้นในการนี้มีพระราชดำรัสเปิดการประชุมและทรงฟังปาฐกถาพิเศษจากผู้บรรยายอาทิศาสตราจารย์เบนแอลเฟอรินกานักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีปี 2559 และศาสตราจารย์วินิตพรหมอารักษ์นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นประจำปี 2564 นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอผลงานวิจัยอาทิการอนุรักษ์โลกด้วยความหลากหลายของป่าการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 ด้วยเคมี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์พระราชทานแก่นิสิตและคณาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครั้งที่ 3 เวลา 12:44 นาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณท้องพระโรงตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงบรรยายพิเศษผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เรื่องการเกิดเนื้องอกอองโคจีนีซิสพระราชทานแก่นิสิตและคณาจารย์คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นครั้งที่ 3วันนี้ทรงบรรยายในหัวข้อ Tumor Suppressor Gene และหัวข้อการก่อตัวและการกระจายตัวของมะเร็งช่วงเริ่มต้นทรงอธิบายถึงหน้าที่และบทบาทของ Tumor Suppressor Gene
หรือการเพิ่มจำนวนของเซลล์ เป็นส่วนสำคัญในการเกิดมะเร็ง ซึ่งในเซลล์ การเพิ่มจำนวนของเซลล์นี้ จะถูกควบคุม โดย oncogene ซึ่งเป็นตัวโปรโมทให้เกิด growth และมี tumor suppressor gene
ในภาวะปกติ
ซึ่งสามารถยับยั้ง growth
Tumor suppressor gene เช่น ยีน P53 จะทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของเซลล์ โดยจะสร้างโปรตีนที่มีหน้าที่ยับยั้งการเจริญของเซลล์ไม่ให้มีปริมาณมากเกินไป และยังควบคุมการตายของเซลล์ เมื่อยีนเหล่านี้เกิดความผิดปกติทำให้ไม่สามารถยับยั้งหรือควบคุมการเจริญของเซลล์ เซลล์จึงเพิ่มจำนวนอย่างไม่หยุดยั้งและจะเกิดมะเร็ง เช่นการกลายพันธุ์ของยีน P53 ที่พบในโรคมะเร็งหลอดอาหารและมะเร็งลำไส้ จากนั้นทรงบรรยายต่อเนื่องในเรื่องการก่อตัวและการกระจายตัวของมะเร็ง โดยหลังจากการกลายพันธุ์ของ DNA ในเซลล์แล้วจะเข้าสู่ขั้นก่อตัว โดยสารที่ส่งเสริมให้เกิดมะเร็งเรียกว่าสารโปรโมเตอร์ หลังการเพิ่มจำนวนของเซลล์ที่ผิดปกติในขั้นก่อตัว จะเกิดการเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติของเซลล์จนเข้าสู่ขั้นกระจายตัว ในช่วงแรกจะอยู่รวมกันในบริเวณที่เกิดมะเร็งหากตรวจพบในระยะแรกจะมีโอกาสรักษาหาย แต่หากปล่อยให้เซลล์มะเร็งเริ่มลุกล้ำไปยังบริเวณใกล้เคียงผ่านระบบหลอดเลือดและท่อน้ำเหลือง กระจายตัวไปยังเนื้อเยื่อหรืออวัยวะอื่น เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนและสัตว์ป่วยด้วยโรคมะเร็งเสียชีวิต ปัจจุบันมีความรู้ในเรื่องขั้นตอนส่วนใหญ่ของการเกิดมะเร็งแล้ว แต่ยังขาดความเข้าใจเรื่องการรุกล้ำและการกระจายตัวที่ยังไม่สมบูรณ์ จึงต้องศึกษาและค้นคว้าวิจัยเพื่อนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตลอดจนการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานและตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดยะลาและนราธิวาส ที่ตึกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลยะลาเขตเทศบาลนครยะลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานสมศักดิ์กาแก้วและอาสาสมัครทหารพรานบาซีดพรหมประหลัดได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพราน 4105 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 41 ขณะทำการลาดตระเวน เหตุเกิดบริเวณบ้านตือระหมู่ที่ 8 ตำบลบันนังสตา อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา เมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2564 โดยอาสาสมัครทหารพรานสมศักดิ์มีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณขาซ้าย ส่วนอาสาสมัครทหารพรานบาซีดมีบาดแผลถูกสะเก็ดระเบิดบริเวณต้นคอด้านซ้าย และที่หอผู้ป่วยในโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์ภายในศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้าอำเภอเมืองยะลาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ดาบตำรวจรักพงษ์อารีรัตน์ได้รับบาดเจ็บจากการที่เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมจังหวัดนราธิวาสติดตามจับกุมและบังคับใช้กฎหมายต่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายในพื้นที่ตำบลตะปอยะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสและยิงปะทะกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2564 โดยมีบาดแผลถูกเศษกระสุนไม่ทราบขนาดบริเวณแขนขวา หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จังหวัดต่างๆ หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเจ้าหน้าที่พอสวให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจำนวน 600 คนณจุดบริการฉีดวัคซีนโรงพยาบาลบ้านนาสารอำเภอบ้านนาสารทั้งจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชน นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วตรวจเยี่ยมการออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเข็มที่ 2 ของหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดสระแก้วแก่ประชาชนผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยในพระอนุเคราะห์และพระสงฆ์ในตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครรวม 104 คนโดยฉีดที่โรงพยาบาลวัฒนานครจำนวน 95 คนและที่บ้านจำนวน 9 คน หน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดชัยภูมิให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานในพื้นที่อำเภอหนองบัวระเวและจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชนจำนวน 106 คน ที่จังหวัดบุรีรัมย์หน่วยแพทย์พอสวให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานเข็มที่ 2 แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอบ้านด่านจำนวน 100 คน และหน่วยแพทย์พอสวประจำจังหวัดอุดรธานีให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มพระราชทานจำนวน 500 คนณโรงเรียนบ้านท่าโสมอำเภอน้ำโสมและจัดบริการฉีดวัคซีนเชิงรุกในชุมชน มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบถุงยางชีพพระราชทานแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยทรงห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนที่ประสบอุทกภัยในหลายจังหวัดรวมถึงจังหวัดนครราชสีมาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเชิญถุงยางชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยโดยผู้แทนมูลนิธิเดินทางไปที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโนนสูงณโรงเรียนเทศบาล 3 มอบเงินให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตจากน้ำท่วมครั้งนี้ 2 คนและเยี่ยมชมรถตู้สื่อสารพึ่งพาเพื่อใช้ในปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งมอบถุงยางชีพพระราชทานให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองโนนสูงและตำบลหลุมข้าวอำเภอโนนสูงรวม 100 ถุงและตรวจเยี่ยมโรงครัวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลทานปราสาทและวัดบ้านหลุมข้าวซึ่งมอบอาหารให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยวันละ 2 มื้อ มื้อละ 4,000 กล่องต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอโนนสูงครั้งนี้รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีเบื้องต้นมีน้ำท่วมหนักใน 5 ตำบลได้แก่เทศบาลตำบลโนนสูงตำบลเมืองปราสาทตำบลจันอัดตำบลหลุมข้าวและตำบลทานปราสาทประชาชนกว่า 400 หลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก